สวัสดีค่ะ มีโอกาสที่ดีและพิเศษจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้มาที่จังหวัดน่าน เป็นวัดศรีมงคล หรือว่าชื่อเรียกกันสั้นๆก็คือกง ก็ตั้งแต่เข้ามาเลยค่ะ ทั้งสีสันเอ่ย แล้วก็ทุกมุมมันจริงๆ ถ้าจะนับได้น่าจะเป็น ยี่สิบ มุมเลยมั้งคะ ที่ว่าให้ได้ถ่ายรูปกัน แล้วก็ให้ได้ดู แล้วก็ก็เกิดความสดชื่นในหัวใจ และตรงนี้ความจริงแล้วเป็นทุ่งนานะคะ แต่ว่ามีการปรับ เอ่อ ตกแต่งในลักษณะอย่างนี้ค่ะ ด้วยกังหันนะ ที่เราเห็นเขาขายข้างทางเหมือนกันสวยๆงามๆ แล้วก็ในลักษณะที่เป็นไม้กวาดก็เอามาทาสีมาอะไร เรียกว่าเป็นการที่ใช้วัสดุสิ่งของที่มีอยู่ แต่ว่าให้เกิดสีสันแล้วก็ เอ่อ เป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจสวยงามมากเลย แล้วก็วัดที่น่านเนี่ยเท่าที่สังเกตดู เขาก็คือว่าเป็นในลักษณะของล้านนา จะไม่เหมือนวัดไทยอะไรทั่วๆไป สวยค่ะ ได้เห็นดั่งใจที่คิดไว้เลยจริงๆ นะคะ ไม่ว่าจะมองตรงจุดไหนอะไรยังไงก็ตาม อ่าแล้วเดี๋ยวมาดูมุมนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เห็นอีก บรรยากาศหนึ่ง ที่เมือง น่านก็เชิญชวนมาเที่ยวกันนะคะ ได้ทั้งธรรมะ ได้ทั้งความชื่นฉ่ำใจแล้วก็ได้เห็นวิธีแนวคิดสร้างสรรค์ของวัดศรีมงคล หรือวัดก๋ง ที่น่านณแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ